ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1899 สำเร็จ เห็นถึงการกระทำของหลินหยุนเจียซินสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีพูดว่าคุณจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ พวกเขาทั้งหลายล้วนเป็นเจ้าแห่งเต๋าอีกอย่างเป็นการมีอยู่ที่แข็งแกร่งถ้าหากพวกเขาใช้พละกำลังของต้าเต๋าแห่งธรรมกระตุ้นการกลั่นงั้นพละกำลังของต้าเต๋าแห่งธรรมในโลกใบนี้ก็จะแข็งแกร่งที่สุดโลกใบนี้ไม่ใช่ของหลินหยุนแต่เป็นของพวกชิงฮุย3-4นั่นแล้ว หลินหยุนพูดว่าเหอะพร้อมกล่าวว่าพูดตรงๆนะ พวกเขาก็เป็นแค่ผู้บำเพ็ญตนของต้าเต๋าแห่งธรรมก็เท่านั้นเป็นเพียงแค่กฎเกณฑ์ต้าเต๋าแห่งธรรมอย่างหนึ่ง หรือว่ายังจะสามารถทัดเทียมพละกำลังของต้าเต๋า10 กว่าสายของฉันในโลกแห่งนี้ได้งั้นเหรอถ้าหากเป็นเช่นนี้จริงๆงั้นฉันก็ดูถูกพวกเขาเกินไปแล้วให้พวกเขาครองตำแหน่งผู้นำของโลกแล้วจะยังไง ในเวลานี้หลินหยุนมั่นใจอย่างมาก เขาเคยเห็นโลกมานับไม่ถ้วนแล้ว จริงๆแล้วพละกำลังแห่งต้าเต๋าในโลกแต่ละใบค่อนข้างบริสุทธิ์ เอาโลกครุฑทองมายกตัวอย่างดีกว่า พละกำลังต้าเต๋าของเผ่าครุฑทองเป็นต้าเต๋าแห่งมิติ เพราะงั้นทั่วทั้งโลกครุฑทองแม้ว่าจะไม่ได้มีเพียงแค่ต้าเต๋าแห่งมิติ แต่ว่าต้าเต๋าแห่งมิติเป็นต้าเต๋าที่แข็งแกร่งที่สุดบททับต้าเต๋าอื่นๆได้ทั้งหมด และหลินหยุนไม่ใช่แบบนี้ โลกที่เขาเปิดแห่งนี้แม้ว่าตอนนี้จะเล็กมากถึงขั้นที่ว่าแม้แต่ต้าเต๋าก็ไม่มีแต่ว่าหลินหยุนเป็นผู้บำเพ็ญหมื่นโลกเขาจะต้องใช้โลกแห่งนี้ไปรองรับหมื่นเต๋าแห่งจักรวาล หรือพูดได้ว่าเขากำลังสร้างจักรวาลอีกแห่ง เขาไม่ได้เปิดโลก นี่เขากำลังเปิดฟ้า เขาไม่รู้ว่าสมัยบรรพกาลตอนแรกเริ่มจักรวาลแห่งนี้เป็นยังไง แต่ถ้าหากว่าเขาสามารถนำเอาหมื่นเต๋าเข้ามายังโลกของตัวเองได้ทั้งหมดจริงๆงั้นก็เท่ากับว่าจักรวาลที่สองปรากฏขึ้นแล้ว มองไปยังจิตวิญญาณของอีกทั้ง7คนหลินหยุนพูดว่าคำพูดเมื่อครู่ของฉันพวกคุณก็ได้ฟังทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ฉันต้องรีบดูดซับหินของค่ายกลต้องการพละกำลังต้าเต๋าของพวกคุณแน่นอนว่านี่ก็เป็นโอกาสของพวกคุณเช่นกันเหมือนกับชิงฮุยเลย ฉันไม่กังวลว่าพละกำลังของพวกคุณแข็งแกร่งในทางกลับกัน ฉันเป็นกังวลว่าพละกำลังของพวกคุณจะอ่อนแอเกินไปแล้ว ฉันเพิ่งจะพูดเมื่อกี้ว่าขอเพียงแค่ฉันเปิดโลกนี้ได้สำเร็จ ก็จะมอบต้าเต๋าแห่งธรรมให้ชิงฮุย ตอนนี้พวกคุณก็เข้ามามีส่วนร่วมได้ ส่วนท้ายที่สุดแล้วต้าเต๋าแห่งธรรมจะตกอยู่ในมือของใครก็แล้วแต่งั้นก็ดูว่าพวกคุณใครสามารถเอาชนะคนอื่นๆได้ มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดถึงจะสามารถควบคุมพละกำลังในโลกแห่งนี้ได้ ถ้าหากยินยอม ตอนนี้พวกคุณก็เข้าร่วมได้เลย เมื่อ7คนที่เหลือได้ยินต่างก็ตกใจอย่างมาก ถึงขั้นไม่กล้าเชื่อเลย แต่ว่าพวกเขาก็มีปฏิกิริยาตอบสนองทันทีและก็เรียนรู้ท่าทีของชิงฮุยคุกเข่าลงในนภาให้กับหลินแล้ว ทั้งหมดเข้าร่วมด้วยอย่างไม่ลังเลเลยทันที มีเจ้าแห่งเต๋าทั้ง8ท่านเข้าร่วมด้วยความรวดเร็วในการดูดซาบก็ยิ่งจะน่าเหลือเชื่อ พลังกำลังของต้าเต๋าแห่งธรรมเกินกว่าเจียซินและหลินหยุนไล่ตามต้าเต๋าแห่งหอกของเทหนิวไปเลย หลินหยุนก็ไม่รู้สึกแปลกใจถึงยังไงเป็นเจ้าแห่งเต๋า8ท่าน เจียซินพูดว่าถ้าหากมองจากความเร็วเช่นนี้เกรงว่าต้องใช้เวลา10ปี เราก็จะสามารถดูดซาบหินของค่ายกลนี้ได้ทั้งหมดแล้ว หลินหยุนพยักหน้าก็ไม่ได้ปฏิเสธ ทันใดนั้นก็เกิดแสงแวววับในมืออีกครั้งมองไปยังชิงฮุยพร้อมพูดว่าผู้ครองธรรมชิงฮุยเอาเครื่องแสดงของฉันไปนอกโลกชางฉองเพื่อรอคอยใครบางคนหลังจากที่เขาปรากฏตัวแล้ว ก็จะพบเจอคุณ ถึงตอนนั้นคุณรีบพาเขามายังสถานที่แห่งนี้ทันที พูดแล้วจี้เหรียญบินโฉบไปยังเจ้าครองธรรมชิงฮุยแล้ว ชิงฮุยรีบยื่นมือออกไปรับทันที อีกทางฝั่งหนึ่งเทหนิวถือโอกาสเฉือนตัดในช่องว่างอีกครั้งเจ้าครองธรรมชิงฮุยหวับตัวไป ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนเจ้าครองธรรมชิงฮุยกลับมาพร้อมกับพาร่างของวัยรุ่นผู้หนึ่งกลับมาด้วยแล้ว ทั้งสองคนบาดเจ็บสาหัสทั้งนั้น โดยเฉพาะเจ้าครองธรรมชิงฮุยมีสัญญาณเตือนว่าจิตวิญญาณจะถูกทำลายแล้ว เห็นภาพฉากเช่นนี้สีหน้าของหลินหยุนอึมครึมอย่างมากมองไปยังชายวัยรุ่นผู้นั้นพูดด้วยเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังว่าพี่ชายของคุณลงมืออีกแล้ว ชายวัยรุ่นฝืนยิ้มพร้อมพยักหน้าพูดว่าคนอย่างคุณเนี่ยเกือบจะทำให้ฉันตายแล้วนะฉันยังคิดว่าคุณจะรอฉันในโลกชางฉองซะอีก หลินหยุนพูดว่าให้คุณมาที่นี่ก็เป็นความโชคดีมาก ฉันกำลังเปิดโลกคุณแกะสลักต้าเต๋าแห่งดินในโลกเถอะ ชายวัยรุ่นช็อกมากทันทีเบิกตามองกว้างพร้อมพูดว่าคุณกำลังเปิดโลกจริงๆคุณบ้าไปแล้วเหรอ ฉันได้ฟังเจ้าครองทำพูดในระหว่างทางที่มาบ้างแล้ว หลินหยุนพูดว่าหยุดพูดจาไร้สาระโอกาสมาวางอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว อยากได้ก็เอาไม่อยากได้ก็ไสหัวออกไปซะ ชายวัยรุ่นหัวเราะเฮยเฮยทันทีพูดว่าน่าสนใจดีนะเรื่องแบบนี้ยังนึกถึงฉันได้เพื่อนรัก พูดแล้วเขาเริ่มนำเอาพละกำลังของต้าเต๋าในตัวแกะสลักลงบนแผ่นศิลานั่นอย่างไม่หยุดหย่อน ชายวัยรุ่นหัวเราะเฮยเฮยทันทีพูดว่าน่าสนใจดีนะเรื่องแบบนี้ยังนึกถึงฉันได้เพื่อนรัก หลังจากที่ฟางเข้าร่วมด้วยความเร็วในการดูดซาบก็ยิ่งเร็วขึ้น หลังจากผ่านไป1 ปี หลินหยุนดูดซาบแผ่นศิลาโดยสิ้นเชิง อีกอย่างนำแผ่นศิลาผสมผสานเข้าด้วยกันกับช่องว่างของป่ายหลี่ทั้งหมดแล้ว ช่องว่างนี้เปลี่ยนเป็นเสถียรภาพอย่างมากจนไม่อาจจะเทียบได้ อีกอย่างก็เคยปรากฏต้าเต๋าแห่งปืนต้าเต๋าแห่งธรรมต้าเต๋าแห่งกระบี่ จำนวนของต้าเต๋าเกิน100เลย ภาพฉากนี้ทำให้ในใจของทุกคนรู้สึกถึงความฮึกเหิมอย่างมาก เพราะว่าพวกเขาก้าวออกจากจุดนี้ได้อย่างสำเร็จแล้ว แม้ว่าไม่มีใครรู้ว่าต่อไปจะต้องทำอย่างไรถึงจะถือว่าเปิดโลกที่แท้จริงแต่ว่าพวกเขาทำได้จริงๆแล้ว หลังจากที่หลินหยุนเชื่อมโลกและจักรวาลได้แล้วพละกำลังแห่งจักรวาลก็เริ่มเข้าสู่ในโลกแล้ว แต่ว่านี่ยังห่างไกลจากจักรวาลที่แท้จริงมาก หรือพูดว่า ไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าในโลกนี้มีการสนับสนุนจากต้าเต๋าแห่งห้าธาตุของหลินหยุนแล้ว และจำนวนของต้าเต๋าก็ไม่น้อยเลย เพียงแค่เมื่อนำมาเทียบกับหมื่นโลกยังขาดอะไรบางอย่างไป ไม่เพียงแค่โลกจะไม่มีตาข่ายป้องกันอันตราย บรรยายอย่างไรดีล่ะ โลกแห่งหมื่นโลกถึงขั้นที่ว่าแม้แต่เกินกว่า50ต้าเต๋าล้วนแต่มีน้อยมาก โดยทั่วไปแล้วก็เป็นต้าเต๋า20กว่าสายแต่ว่าโลกแห่งหมื่นโลกเป็นการใช้ชีวิตเป็นการมีชีวิตอยู่ และโลกนี้ที่หลินหยุนเปิดออกต้าเต๋ามากมายถึงขั้นมีโลกห้าธาตุครบครันแต่ก็เป็นโลกแห่งมรณะ ไม่มีการมีชีวิตอยู่ใดๆทั้งสิ้น นี่ก็เป็นความแตกต่างอย่างมากที่สุดนอกจากไม่มีผนังกั้นโลกแล้ว ฟางมองไปยังหลินหยุนผ่อนลมหายใจลากยาวออกมาใน1 ปีมานี้เพราะว่าทุกช่วงเวลาเขามัวแต่แกะสลักหินศิลาที่ดูดซับบาดแผลของเขาก็ไม่ได้รับการฟื้นฟูใดๆเลย หลังจากนี้จะทำยังไงต่อ คุณอย่าบอกฉันนะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเปิดโลกสำเร็จแล้ว แม้ว่าฉันจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงฉันก็พอมองออกได้อย่างชัดเจนคุณอย่าได้คิดเพ้อเจ้อจะมาหลอกฉัน หลินหยุนจ้องมองเขาอย่างโหดเหี้ยมแวบหนึ่ง ไม่พูดจา จริงๆแล้วเขาก็กำลังคิดอยู่เช่นกันว่าลำดับต่อไปจะทำยังไงดี ถึงขั้นในระยะเวลานี้1 ปีนี้ล้วนแต่คิดถึงปัญหานี้มาตลอด และในเวลานี้เจียซินอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากพูดว่าฉันว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเอาต้าเต๋าความเป็นความตายสองสายนี้แกะสลักออกมาทั้งหมด ถ้าทำแบบนี้บางทีอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ต้าเต๋าแห่งความตายก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนี่แทบจะไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจได้เลย แต่ว่าต้าเต๋าแห่งความเป็นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โดยเฉพาะสำหรับคุณแล้ว หลินหยุนพยักหน้าพูดว่าในเวลานี้ทำได้เพียงลองดำเนินการต้าเต๋าแห่งความเป็นแล้ว ในเมื่อขาดพลังชีวิตที่เปี่ยมล้นงั้นวิธีที่ตรงที่สุดและได้ผลที่สุดก็คือต้าเต๋าแห่งความเป็น ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1909 ออกจากขั้นแรก แน่นอนว่าแม้ว่าตอนนี้โลกแห่งคือมรณะ แต่สำหรับหลินหยุนแล้วมีข้อดีมากมายเลย เพราะว่าต้าเต๋าที่เขาเปิดทั้งหมดล้วนแต่แกะสลักในโลกแห่งนี้แล้วเพียงแค่ต้องใช้เวลาสักหน่อยนำความเข้าใจของเขามาทำให้โลกแห่งนี้ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่ง แต่ว่าในเวลานี้ หลินหยุนก็นึกถึงอีกหนึ่งปัญหาขึ้นมาได้แล้ว งั้นก็คือช่องว่างพิเศษนั่นที่เขาเปิดต้าเต๋าในตอนเริ่มแรก นั่นเป็นการมีอยู่ของการเปิดต้าเต๋าการจัดเก็บต้าเต๋า สิ้นเปลืองเวลาไปนิดหน่อยก็สามารถโอนย้ายมาได้จริงๆเหรอ ยังมีอีกหนึ่งปัญหา นั่นก็คือหลังจากที่เคลื่อนย้ายมาจะสามารถเหมือนกับเมื่อก่อนแสดงออกมาโดยไม่มีขีดจำกัดโดยสิ้นเชิงไหม ถ้าหากไม่ได้งั้นหลังจากที่เขากลับไปถึงหมื่นโลกพละกำลังในการต่อสู้ของเขาก็จะลดลงอย่างมาก ทำได้เพียงตอนที่อยู่ในโลกแห่งนี้ถึงจะมีพละกำลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะว่าเขาสัมผัสได้แล้ว ในโลกแห่งนี้เขาไม่ได้เปิดต้าเต๋าแห่งธรรมในเวลาก็สามารถยกย้ายและแสดงพละกำลังของต้าเต๋าแห่งธรรมของชิงหุยและพวกได้ ตอนนี้ในโลกแห่งนี้ต้าเต๋าร้อยกว่าสายเขาสามารถแสดงออกมาได้ทั้งหมด นี่เป็นความแข็งแกร่งที่น่าเหลือเชื่อเลย แน่นอนว่านี่ก็จำเป็นต้องนำเอาพละกำลังแห่งต้าเต๋าในช่องว่างพิเศษนั้นโยนออกไปยังโลกแห่งนี้ทั้งหมดโดยสิ้นเชิงถึงจะได้ คิดมาถึงตรงนี้หลินหยุนพูดว่าเปิดต้าเต๋าแห่งความเป็นสำหรับฉันแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ว่าก่อนอื่นจะต้องยกย้ายพลังแห่งต้าเต๋าอันเดิมออกมาทั้งหมดก่อนฉันลองทำก่อนหลังจากนั้นพวกคุณทำตามได้ พูดแล้วหลินหยุนไปยังเทหนิวและฟังอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่งเปิดโลกกำลังภายในตัวของตัวเองออกมาทั้งหมดแล้วขั้นตอนนี้เท่ากับเอาตัวของเขามาผสมผสานกับโลกแห่งนี้แล้ว พลังแห่งต้าเต๋าในโลกกำลังภายในตัวปรากฏออกมาทีละเส้นทีละเส้น ไปประทับตราและผสมผสานฟ้าของโลกใบนี้อย่างไม่หยุดหย่อน และในเวลานี้ท่ามกลางช่องว่างของเสินส่วนต้าเต๋านั่นต้าเต๋าแห่งกระบี่ของหลินหยุนเริ่มสั่นสะเทือนขึ้นมาก่อนแล้ว ต้าเต๋าแห่งกระบี่ของหลินหยุนก็เท่ากับแม่น้ำสายหนึ่ง เดิมทีนั้นสงบอย่างมาก แต่ในเวลานี้เหมือนว่าเสียงดังอึกทึกราวกับกองทหารฮึกเหิมยังไงอย่างนั้น แต่แม้ว่าเป็นเช่นนี้ในช่องว่างของเสินส่วนนั่นก็เป็นเพียงแค่สิ่งเล็กน้อยจนไม่ควรค่าที่จะนำมาใส่ใจเลย ไม่สามารถกระตุ้นให้เกิดการผันผวนใดๆได้เลยทั้งสิ้น เพราะไม่รู้ว่าห่างจากต้าเต๋าแห่งกระบี่สายนี้ของหลินหยุนไกลแค่ไหนแม่น้ำไหลเชี่ยวที่ไม่สามารถอุปมาได้กำลังพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดหย่อน แม่น้ำสายนี้ไม่รู้ว่ากว้างกว่ากี่ล้านกิโลเมตรความยาวก็เช่นกัน ราวกับว่าไม่มีที่สิ้นสุด นี่ก็เป็นต้าเต๋าเส้นนั้นที่หลินหยุนเห็นในตอนแรกที่จิตใจล่องลอยอยู่ที่นี่ แม่น้ำแห่งกฎเกณฑ์ พละกำลังของต้าเต๋าแห่งจักรวาลทั้งหมดมีอยู่ในแม่น้ำแห่งกฎเกณฑ์สายนี้โดยสิ้นเชิง แน่นอนว่าทั้งสองฝั่งของแม่น้ำแห่งกฎเกณฑ์เส้นนี้ยังมีสายที่แตกแขนงออกมาอย่างนับไม่ถ้วน เพียงแต่ว่าสายที่แตกแขนงออกมาเหล่านั้นเล็กเกินไปแล้ว บางสายก็แห้งขอด บางสายก็ขาดการเชื่อมต่อกับแม่น้ำแห่งกฎเกณฑ์แล้ว บางสายแม้ว่าจะเล็กมากแต่ว่ากำลังคิดอยากจะผสานเข้าไปในแม่น้ำอย่างไม่หยุดหย่อน สายที่แตกแขนงออกมาทั้งใหญ่ทั้งเล็กเหล่านี้ก็คือต้าเต๋านับไม่ถ้วนยอดฝีมือแห่งจักรวาลเป็นผู้เปิดออกมา ต้าเต๋าของหลินหยุนพวยพุ่งพุ่งเกลือกกลัว ไม่ได้ใหญ่โตโออาและกำลังจางหายไป หดตัวเล็กลงทีละนิดทีละน้อยถูกเซาะหายไป เหมือนว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้เลยกำลังบริโภคพละกำลังของสายที่แตกแขนงออกมาอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว บริโภคแม่น้ำจนลดแคบลงท้ายที่สุดก็หยุดลงทั้งหมดแล้ว เหมือนว่าแม่น้ำสายนี้นอกจากจักรวาลแล้วก็ได้สร้างการเชื่อมต่อกับอีกโลกหนึ่งแล้ว โลกที่สร้างการเชื่อมต่อขึ้นใหม่นี้ ก็คือโลกของหลินหยุน และในโลกใหม่สัมผัสได้ถึงการผสมผสานเข้าด้วยกันสำเร็จหลินหยุนอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านในใจทำสำเร็จแล้ว ทำสำเร็จแล้วจริงๆไม่เช่นนั้นท่ามกลางหมื่นโลกคงจะไม่สามารถแสดงพลังต้าเต๋าได้ ในเมื่อโลกของเผ่าอื่นๆต่างก็ทำได้งั้นโลกนี้ของเขาก็จะไม่มีเหตุผลที่ไม่สามารถทำได้ แต่หลินหยุนก็พบแล้ว ว่าความสัมพันธ์แบบนี้ในนี้มีความสัมพันธ์ของต้าเต๋า แต่สิ่งที่สำคัญกว่าไม่ใช่ต้าเต๋าแต่เป็นพลังจิตญาณ และการสถาปนาความสัมพันธ์นี้สิ่งที่พึ่งพาก็คือจิตญาณ ท่ามกลางโลกใบนี้มีรอยตราของจิตญาณของเขาดังนั้นถึงจะสามารถเชื่อมโยงกันกับต้าเต๋าของช่องว่างเสินส่วนได้ นี่ก็แสดงว่าพลังของต้าเต๋าได้เคลื่อนย้ายมาแล้วจริงๆไม่ใช่ ต่อไปหลินหยุนรู้สึกตื่นเต้นที่จะใช้พลังต้าเต๋าทั้งหมดของเขาล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับช่องว่างเสินส่วนซึ่งทำให้โลกกำลังภายในตัวของเขาไม่ได้ใช้งานเลย หรือสามารถพูดได้ว่าจักรวาลนี้กลายเป็นโลกกำลังภายในตัวของเขาแล้ว จากนั้นหลินหยุนก็พยายามตัดการเชื่อมต่อระหว่างโลกกับจักรวาล นั่นก็คือทางเข้าเชื่อมต่อจักรวาลได้ปิดสนิท พลังต้าเต๋ายังมีอยู่ การเชื่อมต่อกับพื้นที่ต้าเต๋าของเซินซวนก็ยังคงอยู่ นี่แสดงว่าการเชื่อมต่อนี้ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากจักรวาล ถ้าในโลกของหลินหยุนมีชีวิตและความตายหยินหยางห้าธาตุต้าเต๋าวิวัฒนาการของสรรพสิ่งเหล่านี้งั้นเขาก็ไม่เหมือนกับโลกของเผ่าอื่นๆแต่เป็นโลกที่แท้จริง เหมือนกับจักรวาลเพียงแต่ว่าเป็นโลกที่หดตัวลงหลายเท่า มองเห็นหลินหยุนทำสำเร็จผู้คนต่างก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่ หมื่นเต๋าคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะถูกคนดวงดีบังเอิญประสบผลสำเร็จอย่างพวกคุณทั้งหมดนี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่อยากจะเชื่อเลย หลินหยุนกลอกตามองบนอย่างไม่พอใจไปตายซะ ต่อมาจู่ๆทำให้ฟางตกใจกลอกตาติดต่อกันและพูดว่าฉันว่านะคุณอย่าลืมว่านี่คือโลกของคุณคุณก็คือฟ้าเมื่อมีคำสั่งจะถูกบังคับใช้อย่างเคร่งครัดทันทีเข้าใจไหมถ้าคุณเพิ่งใช้พลังแห่งต้าเต๋าแห่งธรรมจริงๆงั้นพวกเพื่อนๆก็จะตายจริงๆแล้วรู้หรือเปล่า ฟางควบคุมต้าเต๋าแห่งดินของโลกใบนี้แน่นอนมันชัดเจนอยู่แล้วในตอนนี้หลินหยุนสามารถใช้พลังต้าเต๋าทั้งหมดของโลกนี้ได้ ในโลกของเขา เมื่อมีคำสั่งจะถูกบังคับใช้อย่างเคร่งครัดทันทีนั่นก็เป็นเรื่องง่ายๆอยู่แล้ว แน่นอนข้อเสนอแรกใช้พลังต้าเต๋า คำพูดนี้ของฟางเป็นการพูดเล่น ไม่นานทุกคนต่างก็เชื่อมโยงเต้าเต๋าของตัวเองและพื้นที่ต้าเต๋าของเซินซวนขึ้นมา ชี่บนตัวของทุกคนต่างก็แข็งแกร่งมาก นี่คือผลประโยชน์ที่โลกนำมาให้พวกเขา แน่นอนเนื่องจากโลกใบนี้มันได้เบิกทางใหม่บนพื้นฐานของเจตจำนงของหลินหยุน ดังนั้นหลินหยุนจึงได้รับความโชคดีของโลกมาไว้บนตัว อีกอย่างสามารถยกย้ายต้าเต๋าทั้งหมดได้ คนอื่นไม่สามารถทำได้ แต่ขณะเดียวกันก็ได้รับความโชคดีเข้าตัว จากนั้นก็ได้รับการเสริมแกร่งไม่น้อย หลินหยุนได้เปิดการเชื่อมต่อกับสวรรค์อีกครั้งและสร้างทางเข้าออกที่มีความเสถียรมากๆ เจียซินก็พูดว่าโลกนี้วันนี้ถือว่ามีแบบจำลองแล้วลำดับถัดไป ก็ต้องมีการเพิ่มเติมต่อไป ถ้าหากสามารถเพิ่มเติมต้าเต๋าความเป็นความตายต้าเต๋าหยินหยางบวกกับต้าเต๋าแห่งห้าธาตุดั้งเดิมของคุณงั้นก็คล้ายกับหมื่นโลกแล้วจริงๆ หลินหยุนพยักหน้าและพูดว่าถูกต้อง ดังนั้นครั้งนี้ฉันไม่ได้กำลังเปิดโลกแต่การเปิดฟ้าซึ่งเป็นฟ้าใหม่เอี่ยมที่เหมือนจักรวาลเพียงแต่ว่าวันนี้ ยังเล็กมากๆแต่นี่ก็ไม่ได้สำคัญอะไรสักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วฟ้าแห่งนี้ก็จะกลายเป็นยิ่งใหญ่ พูดจบหลินหยุนมองเทหนิวและพูดว่าเทหนิวรีบกลับไปที่โลกชางฉองและก็พาพวกฉินหลันมาที่นี่จำไว้จะต้องเป็นความลับโลกชางฉองในตอนนี้ก็ไม่ปลอดภัยแล้ว อีกอย่างข้อห้ามทั้งหมดของโลกชางฉองได้เปิดออกอย่างสมบูรณ์ บางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ในภายหลัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ